ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่นะครับ หน้าร้าน น้ำอะไรนะ น้ำลำไยนะครับ น้ำลำไยเจ๊ศานะฮะ ที่สาขาพุทธมณฑล สายสองครับ สาขาพุทธมณฑลสายสองเดี๋ยวอร่อยยังไงเดี๋ยวชิมให้ดูครับนี่ครับ คนเยอะใช้ได้เลยครับร้านนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมขอลองชิมดูก่อนนะฮะว่าจะอร่อยขนาดไหนครับตอนนี้ผมก็ซื้อมาแล้วฮะสองน้ำเดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะฮะ ขออนุญาตถอดแมสนะครับผม ก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อน อืม หวานอร่อยเลย สำหรับหน้าร้อนนี่นะใครที่ชอบแบบ อร่อยแบบมันๆนะน้ำลำไยหอมมากเลยครับมาชิมได้นะที่สายสองครับผม ครับจากที่ลองชิมแล้วนะครับ ก็รสชาติอร่อยเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบสายของหวานนะฮะก็ร้าน ตั้งอยู่ที่ไหนครับผม
สายสองค่ะเลี้ยวเข้าสายสองมาก็เจอร้านเออตลาดอยู่ขวามือ
อ่าก็เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มค่ะ
อ่ามีเบอร์ติดต่อไหมครับผม
ศูนย์เก้าสองเก้าแปดห้าหนึ่งหกเก้าสอง
ครับผมแล้วหยุดวันไหนครับ
หยุดวันอังคารค่ะทุกวันอังคารนะคะ
อันนี้มีรับจัดงานนอกสถานที่ได้ไหมครับ
มีค่ะรับค่ะ
โอเคครับผมครับก็อร่อยนะครับผมสำหรับน้ำลำไยนะฮะเจ๊ศานะฮะสายสองนะฮะก็ชิมแล้วนะอร่อยนะก็อย่าลืมแวะมาชิมกันได้ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ